ด้วยการสร้างความกลัวกังวลให้กับชีวิตนี่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ หลายเรื่องขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ดีหรือไม่ดี สุขหรือทุกข์ ทุกข์ ทุกข์เราทำทำไม <laughs> มันโง่ มันไม่รู้เนาะ มันไม่รู้ว่านี่คือเหตุแห่งทุกข์ มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์ ปะโถเอ้ยก็แค่อยาก หลงว่าเป็นสุขปุ๊บสุขนั้นก็ไม่มีจริงด้วยแป๊บเดียวก็หมดสุขปลอมเลยนะ สุขนั้นก็สุขปลอมอีกต่างหากนะ หลงว่าเป็นสุขในสุขปลอม ต่อให้ได้เสพรู้สึกว่าเป็นสุขเป็นไงก็แป๊บเดียวแล้วก็หมดแล้วก็หายไปเลย เก็บไม่ได้ ไม่มีจริงเป็นสุขปลอม สุขแวบเดียวสุขน้อยแวบเดียวหมดเลย นี่หลงว่าเป็นสุขปุ๊บเป็นไงสุขที่ไม่มีด้วยไม่เที่ยงไม่มีจริง พอหลงว่าเป็นสุขปุ๊บก็อยากทันทีอยากแล้วยังไม่ได้ตามที่อยากเป็นไงทุกข์ อยากปุ๊บ ก็ทุกข์ปั๊บเลย นะจริงๆแม้แต่ ได้ตามที่อยากเอาอยากปุ๊บ ก็ทุกข์ปั๊บมันยังไม่ได้ตามที่อยากก็ทุกข์กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากโอ้โห ไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายใช่ไหม อึดอัดฟุ้งซ่านหดหู่ซึมเศร้าเลยถ้ายังไม่ได้ก็ ร้อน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  ใช่ไหม อยากแล้วยังไม่ได้ก็ทุกข์ทันทีเลย พอได้สมใจอยากไปง่ายโอ้โหลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่ง ก็หลงว่านั่นคือสุข แท้ที่จริงทุกข์มันลดลงชั่วคราวใช่ไหมดีใจแวบหนึ่งแล้วก็ละลายไปเลย แป๊บเดียวก็ละลายไป น่า แล้วจริงๆก็เป็นไงนะแม้ได้สมใจอย่างนั้นละลายไปแล้วก็พักยกแม้ได้สมใจอย่างนั้นเป็นไงก็กลัวว่ามันจะหมดไปใช่ไหมไม่อยากให้มันหมดไปใช่ไหมใครอยากให้สุขนั้นหมดไปไหม ไม่อยากให้หมดไป กลัวมันจะหมดไปทุกข์อีกไหม ทุกข์ เห็นทุกข์ไหมล่ะทุกข์พอมันหมดไปเป็นไง ทุกข์ไหมทุกข์ กลัวจะไม่ได้มา หมดไปแล้วก็กลัวจะไม่ได้มาอีกก็ทุกข์อีก ยังไม่ได้มาก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นนะ เฮ้อทุกข์ตลอดเวลาเลย เห็นไหมล่ะมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เนี่ย มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่สุขเลย มีแต่ความกลัวที่จะไม่ได้มาตลอด เสียพลังไปกลัวเสียพลังดันความกลัวออกหมดเรี่ยวหมดแรงเป็นไง <coughs> เป็นโรคอีกทุกข์ไหม ทุกข์อีกเป็นโรคอีก เสียแรงเป็นภาระอีกนะที่จะไปหามาเสพ หมดแรงก็เป็นโรค นะเป็นภาระโดยทุกข์แง่นั้นเชิงนี้ลำบากที่ต้องไปคิดทำยังไงจะได้เสพทำยังไงจะได้เสพ ไปคิดไปพูดไปทำที่จะได้เสพกินพลังได้ไม่รู้เท่าไหร่เพื่ออะไรเพื่อมาสร้างทุกข์นี่แหละ ทุ่มเทสุดชีวิต เพื่อจะสร้างทุกข์ให้มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนี่แหละ ไม่มีอะไรยิ่งไปติด รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นพิษเป็นไงเอาพิษมาใส่เพิ่มเข้าไปอีก จากเดิมก็ทุกข์นั้นก็ประมาณ 70% บวกเกินร้อย เป็นภัยขนาดนั้นก็ บวกไปอีก 30% ก็เป็นร้อยบวกเกินร้อย <laughs> ก็ทุกข์หนักก็ไปอีกเป็นโรคได้ทุกโรค เห็นไหมล่ะ สุขหรือทุกข์ ทุกข์ อยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่อง สุขหรือทุกข์ ทุกข์ทำชั่วได้ทุกเรื่องก็เดือดร้อนตัวเองผู้อื่นได้ทุกเรื่องเลยเป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่น ไปเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก เขาก็ต้องทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายก็เกิดขึ้น สุขหรือทุกข์ ทุกข์ ชีวิตก็ทุรังคมังไปได้ไกลอนันตังไม่มีที่สิ้นสุดบันทึกเป็นวิบากร้ายของตัวเองและผู้อื่น ดูดสิ่งร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์สุขหรือทุกข์ ทุกข์ ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลย่อมเกิดด้วยประการชนี้ แต่ไม่เสพกิเลสหนึ่งเรื่องนี่ก็ ทุกข์ชั่วกัปชั่วกัลป์นะ ทำให้ตัวเองและผู้อื่น ทุกข์ชั่วกัปชั่วกัลป์เลยแถมมันไปแตกตัวเรื่องอื่นอีกนะมันไม่ได้ชอบแต่เรื่องเดียวนะไอ้เรื่องเดียวที่ชอบนี่ก็อยากได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะหลงว่าเป็นสุข อยากได้มากขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น จะเบื่อบ้างก็ชั่วคราว เบื่อบ้างก็ชั่วคราวเดี๋ยวก็อยากอีก แล้วก็เบื่อชั่วคราวแล้วก็อยากอีกไม่เที่ยงเอาแน่ไม่ได้ นะ แล้วก็แตกตัวไปอยากเรื่องอื่นอีกเยอะแยะไปหมดทุกเรื่องทีนี้ ไปเลยเติมเต็มเพราะ แตกตัวไปหมดทุกเรื่องเพราะอะไรเพราะมันหลงแล้วว่าได้นะเป็นสุขไม่ได้นะเป็นทุกข์ มันก็สร้างขึ้นมาตัวเองก็สร้างขึ้นมา คนอื่นก็สร้างขึ้นมาด้วยไม่ใช่แต่เราสร้างขึ้นมาคนอื่นก็สร้างขึ้นมาแล้วต่างคนต่างเหนี่ยวนำกันหลอกลวงกันต้องได้อย่างนี้สิจะเป็นสุข ถ้าไม่ได้จะเป็นทุกข์ ได้อย่างนี้จะชอบใจไม่ได้ก็จะไม่ชอบใจ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย หลอกกันไปหลอกกันมาทั้งโลก ทั้งโลกก็ถูกหลอกด้วยวิปลาสสี่ วิปลาสในภาษาไทยแปลว่าอะไร ฮะ เพี้ยนเนาะ เพี้ยนไปจากความจริงเนาะ วิปลาสเนี่ยหรือแปลง่ายๆบ้า ใช่ไหม วิปลาสแล้วบ้าแล้ว วิกลจริต บ้าแล้วเพี้ยนแล้ว วิปลาสจิตวิปลาสจิต ไม่รู้ความจริงตามความเป็นจริงอ่ะมันหลงวิปลาสเนี่ยมันหลงไปแล้ว วิปลาสวิปริตแล้ว เคยได้ยินไหมวิปลาสวิปริต <laughs> มัน ไม่อยู่ในความจริง หลงไม่อยู่ในความจริง ชีวิตก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลยเหมือนจริงเลยรู้สึกเหมือนจริงเลย แต่ก็ไม่จริงหรอกกำจัดแล้วก็หมดไปไม่มี นะกำจัดแล้วหมดไปไม่มี นะ ไม่ใช่ตัวเราของเราไม่มีจริงถ้ากำจัดได้จริง แต่ต้องมีอุบายเครื่องออก นะต้องมีอุบายเครื่องออก นะ นี่แหละมันทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับอย่างนี้ยิ่งแต่เข้าใจเรื่องพลังงานแจ่มแจ้งเป็นไงโอ้ จิตวิญญาณเราก็เป็นพลังงานชนิดหนึ่งทุกอย่างในมหาจักรวาลเป็น พลังงานคลื่นแม่เหล็กทั้งหมด เป็น แบบมองเห็นคือวัตถุ แบบมองไม่เห็นก็คือพลังงาน นักวิทยาศาสตร์ก็พบว่า วัตถุแตกสลายก็กลายเป็นพลังงาน พลังงานมารวมมันก็เป็นวัตถุ มันก็เป็นพลังงานคลื่นแม่เหล็กเท่านั้นเอง ในมหาจักรวาลนี้ ไฮโดรเจน2ตัวออกซิเจน1ตัว เฮ้ย ใช่ไหม H2O ไฮโดรเจน2ตัวออกซิเจน1ตัวมารวมกันก็จะเป็นน้ำ อ้าวพอระเหยไปแตกสลายไปก็เป็นไอน้ำไปแล้วก็หายไปเลย นะก็หายไปเลยมองไม่เห็นเลยก็ไปแยกเป็นไฮโดรเจนออกซิเจนเหมือนเดิม ไปรวมกันอีกก็ เป็นน้ำ ระเหยไปก็ไม่มีอะไร ก็เหมือนกันนะชีวิตแต่ละชีวิตพอแตกสลายไปก็มองไม่เห็นเนาะ พอมารวมกันอีกก็เป็น ดินน้ำลมไฟเข้ามาอีกเป็น ร่างเข้ามาอีก อย่างนี้เป็นต้น ทุกอย่างในมหาจักรวาลนี้ก็เป็นคลื่นแม่เหล็กทั้งหมดไม่มีอะไรเที่ยง แปรไปแปรมา กลับไปกลับมา และนักวิทยาศาสตร์ก็ได้พบคลื่นแม่เหล็ก ว่ามีคุณสมบัติในการดูดผลัก ในการกอบก่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้กอบก่อหรือสังขารสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ เขาสามารถที่จะ เลื่อนสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ได้ คลื่นแม่เหล็ก เลื่อนประตูให้เปิดให้ปิดได้ สั่งให้เปิดไฟปิดไฟเปิดน้ำปิดน้ำได้ ตั้งเวลาได้ใช้คลื่นแม่เหล็กใช้รีโมทใช้คลื่นแม่เหล็กทำได้สั่งให้โดรนบินไปบินมาตรงนั้นตรงนี้ได้สั่งให้ของเล่นเด็กเลื่อนไปเลื่อนมาตรงนั้นตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไปจับของเล่นแต่ใช้คลื่นสั่งก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้ อย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นคลื่นแม่เหล็ก สั่งให้ภาพสร้างภาพแสงสีเสียงก็ได้ คลื่นวิทยุโทรทัศน์คลื่นโทรศัพท์ สร้างภาพแสงสีเสียงได้ไหม สร้างได้เลย สร้างได้หมดเลยเห็นไหม เขาสร้างได้หมด สร้างความร้อนความเย็นได้ไหมตู้เย็นสร้างความเย็นได้ไหม ได้ใช้คลื่นอะไรคลื่นไฟฟ้าแม่เหล็กไฟฟ้า สร้างความเย็นก็ได้เครื่องต้มน้ำร้อนสร้างความร้อนได้ไหม ได้เห็นไหม ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สร้างได้สร้างความร้อนความเย็นก็ได้ทุกวันนี้ขับรถก็ได้ สั่งให้รถเลื่อนไปตรงนั้นตรงนี้ก็ได้ นี่เป็นคลื่นแม่เหล็กที่สร้างได้ทุกอย่าง สรุปแล้วคลื่นแม่เหล็กนี่ก็สร้างได้ทุกอย่าง คลื่นแม่เหล็กในจิตวิญญาณของเราก็สร้างได้ทุกอย่างเหมือนกันฉันนั้นเหมือนกัน เวลาเราคิดพูดทำดีหรือไม่ดีมันเป็นคลื่นแม่เหล็กดีหรือไม่ดีตามนั้น ใครได้รับผลดีหรือไม่ดี ก็ได้รับ สิ่งดีหรือไม่ดีตามนั้นสุขทุกข์ตามนั้น พลังชีวิตก็จะทุรังคมังไปได้ไกลอนันตังไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็บันทึก เป็นวิบากดีร้ายของผู้นั้นสร้างผลดีผลร้ายให้กับผู้นั้น วิบากดีจะดูดสิ่งดีเข้ามาสร้างสภาพดีๆแล้วก็ดันสภาพร้ายๆออกไป สลายสภาพร้ายๆดันสภาพร้ายๆออกไป ส่วนวิบากร้ายจะดูดสิ่งร้ายเข้ามา ทำไม่ดีวิบากร้ายดูดสิ่งร้ายเข้ามาสร้างสภาพร้ายๆสภาพไม่ดีสภาพร้ายๆในชีวิตแล้วก็ผลักดัน สภาพที่ดีๆออกไปจากชีวิตก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละชั่วกัปชั่วกัลป์ เหมือนกับเราบาดเจ็บที่ใดที่หนึ่งก็ระวังระวังไม่ให้อะไรโดน ระวังระวังไม่ให้อะไรโดนแล้วโดนไหม โดน วันใหม่ไปอยู่ที่ใหม่เป็นไง ก็ถูกที่เก่านั่นแหละ สิ่งใหม่กระแทกยังกระแทกถูกที่เก่านั่นแหละ ทำไมจึงแม่นอย่างนั้นน่ะ ทำไมจึงแม่นอย่างนั้นน่ะ วิบากร้าย น่ามันมีไส้ศึก มันมีไส้ศึกชี้เป้าเอาตรงนี้ตรงนี้เลยกำลังบาดเจ็บพอดี ไอ้ชี้ธรรมดาดูดมาใส่ด้วยจักเลย น่า อย่างนี้เป็นต้น นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าวัตถุจะไม่เคลื่อนไหวถ้าไม่มีแรงมากระทำวัตถุจะไม่เคลื่อนไหวถ้าไม่มีแรงมากระทำมันต้องมีแรงมากระทำมันจึงเคลื่อนไหว มีแรงมากระทำวัตถุจึงเคลื่อนมากระแทกจุดที่เราบาดเจ็บ แรงนั้นคืออะไร แรงวิบากร้าย ที่เราคิดพูดทำมาพระพุทธเจ้าก็พบว่าในอดีตกับปัจจุบันอย่างละหนึ่งส่วนสังเคราะห์กัน ก็เอามากระแทกในจุดที่บาดเจ็บนั้น อย่างนี้เป็นต้น เมื่อกินไอ้ตัวที่ มันเป็นโทษเป็นภัยเข้าไปมันก็ไปสร้างโรคตรงนั้นตรงนี้ก็พลังวิบากร้ายนี่แหละมันเลือกว่าจะเอาไปตรงไหนดูดไป ทำไม่ดียังไงยังไงก็เลือกเอา นะ ชอบกินตับสัตว์ก็มักจะถูกดูดไป ถูกดูด สารหรือพลังงานที่เป็นพิษที่ไม่สมดุลไปที่ตับใช่ไหมชอบกินตาเดี๋ยวมันก็ ดูดไปที่ตา ดันไปที่ตาดูดไปที่ตาอย่างนี้เป็นต้นชอบกินแข้งกินขาเขาเดี๋ยวมันก็ดูดไปที่แข้งที่ขา ก็ปวดแข้งปวดขา นะอย่างนี้เป็นต้นชอบกินทั้งตัวปวดทั้งตัวเลย บางอย่างกินทั้งตัวเลยใช่ไหมตั้งแต่หัวยันเท้า ไม่แต่ขี้ก็ไม่เหลือ ขี้สัตว์ก็กินแซ่บดีแซ่บหลาย อยู่ในนั้นกินทั้งตัวอะไรทั้งขี้ทั้งอะไรหมด นะป่วยมากป่วยทั้งขี้เลย โอ้ยคนเรา ไปกินสัตว์ พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่27ข้อที่เท่าไหร่342ว่า ผู้ใดบริโภคสัตว์ที่เขาจงใจฆ่าเป็นไง ต้องเข้าไปติดบาปไปด้วย ต้องมีวิบากร้ายไปด้วย อย่างนี้เป็นต้นนี่แหละก็มีวิบากอย่างนั้นนะ ก็เป็นโรคเป็นภัยไป นะอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมวิบากร้ายนี่เขาเก่ง เขาสามารถสร้างได้เลยแล้วมันไม่น่าเชื่อเป็นไปได้ไง มันเป็นไปได้ไง โอ้ ชอบกินตับสัตว์ก็มักจะป่วยที่ตับชอบกินตาก็มักจะป่วยที่ตาชอบกินหัวมักจะป่วยที่หัวชอบกินแขนขาเขาก็ป่วยที่แขนที่ขา นะมันเป็นไปได้ยังไงนะมันสัมพันธ์กันใกล้หน้าสัมพันธ์กันอย่างนั้น ชอบกินทั้งตัวป่วยทั้งตัว นะ ชอบกินแห้งๆกรอบๆเดี๋ยวเธอเดี๋ยวก็จะเจอแบบแห้งๆกรอบๆเดี๋ยวก็อักเสบแล้วก็แห้งๆกรอบๆไปตามร่างกาย นะเดี๋ยวก็จะเจอผิวหนังแห้งๆกรอบๆนะ ปวดแสบออกร้อนแห้งๆกรอบๆนะอย่างนี้เป็นต้น ชอบกินแบบน้ำตกเดี๋ยวคอยดูเธอเดี๋ยวก็เป็นน้ำตกไหลเยิ้มในร่างกาย นะ ชอบกินแบบนั่นแหละน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเขาอยู่งั้นนะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวก็จะเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหลเยิ้มนะ แบบน้ำตกแล้วก็เป็นน้ำตกด้วยเหมือนกันนะ อย่างนี้เป็นต้น มันก็ประหลาดนะนี่นะเป็นพลังงานที่สัมพันธ์กันก็เก็บข้อมูลได้ เก็บข้อมูลได้ มันชัด ชอบกินเครื่องในสัตว์ก็จะ ไม่สบายแถวเครื่องในเรานี่แหละนะ แถวท้องแถวไส้นี่แหละ อย่างนี้เป็นต้น นะ ชอบกินหมูก็เดี๋ยว ก็เป็นอักเสบที่คอ เพราะเดี๋ยวเขาแทงคอหมูไง เขาแทงคอหมู อักเสบที่คอเลย อย่างนี้เป็นต้น เป็นก้อนที่คออักเสบที่คอ ชอบแบบไหนแบบไหนมันก็โอ้มันมีส่วนสัมพันธ์กัน นะ อาจจะเป็นแบบนั้น ตรงๆเลยก็ได้หรือจะเป็นอย่างอื่นๆเพราะมันเป็นเหนี่ยวนำให้คนทำชั่วได้ทุกเรื่องใช่ไหม คนอยากเสพอย่างนั้นก็ไปทำชั่วได้ทุกเรื่องแหละทำร้ายสัตว์โดยตรงไป กอบโกย เอาเงินเอาทองขี้โกงเอารัดเอาเปรียบกอบโกยเงินทองมา ทำชั่วได้ทุกเรื่องเพื่อจะมาเสพสิ่งนั้น ก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องแหละเพื่อจะมาเสพสิ่งนั้นใช่ไหม ก็เจอเรื่องร้ายได้ทุกเรื่อง อย่างนี้เป็นต้นก็เจอเรื่องร้ายได้ทุกเรื่องแหละเพราะทำชั่วได้ทุกเรื่อง แถมเป็นเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกคนอื่นก็ยิ่งทำชั่วได้ทุกเรื่องอีกเป็นไงเราก็โดนได้ทุกลีลา โดนได้ทุกลีลา อย่างนี้เป็นต้น นี่วิบากร้ายมีจริงมีจริงอย่างนี้ นะ ก็ขนาดวิบากดีก็มี เจออุบัติเหตุร้ายรอดตายมีไหม มีทั้งที่ไม่น่ารอดรถบุบบูบี้หมดไม่น่ารอดก็ยังรอดได้ วิทยาศาสตร์เนี่ยอธิบายไม่ถูกเลยเนาะรอดยังไงเนาะ มันรอดยังไงวิทยาศาสตร์ธรรมดาอธิบายไม่ถูกเลยรถบุบบูบี้หมดเลยนะตายอย่างเดียวเท่านั้นแหละ จะไปรอดได้ไงคนกระแทกเหล็กเหล็กกระแทกคนก็ตายเท่านั้นแหละแต่รอดมีไหม ก็มีอ่ะรอดตายก็มี ก็แปลว่าต้องมีพลังอะไรมาดันคนไม่ให้กระแทกเหล็กดันเหล็กไม่ให้กระแทกคน มาขวางมากั้นไว้ พลังนั้นคือพลังอะไรพลังความดีไง พลังความดีดันคนไม่ให้กระแทกเหล็กดันเหล็กไม่ให้กระแทกคนก็รอดตาย พลังความดี ก็ทำได้ นะ ส่วนพลังดินน้ำลมไฟธรรมดาเป็นไงถ้ากันได้ป่านนี้ก็กันได้หมดแล้วใช่ไหม ความร้อนความเย็นพลังแม่เหล็กไฟฟ้าแสงสีเสียงพลังคลื่นโทรศัพท์อะไรอะไรถ้ามันกันได้ป่านนี้คนก็รอดตายหมดแล้ว แต่มันไม่เห็นกันอะไรได้ใช่ไหมพลังพวกนั้น แต่พลังที่ต่างกันกับพลังความดี ของแต่ละชีวิตที่ต่างกัน บางครั้งเกิดอุบัติเหตุครั้งเดียวกันคนอื่นตายหมดรอดอยู่คนเดียวมีไหม ก็มีเอ้าแต่มันไม่ตายด้วยกันล่ะแต่ว่าพลังปกติก็มีอยู่ด้วยกันน่ะใช่ไหมพลังทั่วไป ก็มีอยู่ด้วยกัน แต่ที่ต่างกันตรง พลังความดี นี่แหละพลังความดีนี่แหละที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นพลังความดีเนี่ยสามารถที่จะดูดดึงสิ่งดีๆเข้ามาดันผลักดันสิ่งร้ายๆออกไปได้มหัศจรรย์เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าค้นพบ พระท่านก็ตรัสว่าทุกอย่าง เกิดจาก จิตวิญญาณทั้งหมดมโนปุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ใจ หรือจิตวิญญาณเป็นประธาน ของสิ่งทั้งปวงใจเป็นใหญ่ใจประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ทุกอย่างก็เกิดจากจิตวิญญาณทั้งหมดที่สร้างผล ต่างๆให้กับชีวิตแต่ละชีวิตอื่นจากนี้ไม่มี จากจิตวิญญาณทั้งนั้นเลย จิตดีหรือไม่ดีคิดพูดทำดีหรือไม่ดี ท่านตรัสเลยถ้าคิดพูดทำไม่ดี ก็จะเกิดทุกข์คิดพูดทำดีก็จะเกิดสุข จะเป็นพลังสร้างความ ถ้าคิดพูดทำไม่ดีจะเกิดพลังสร้างความทุกข์ คิดพูดทำดีจะเกิดพลังสร้างความสุข ให้กับชีวิต นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสรู้อย่างนี้ครบพบอย่างนี้ ในพระไตรปิฎกเล่มที่25ข้อที่11มันเป็นคลื่นแม่เหล็กที่สร้าง สิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นโทษ ให้กับชีวิต ตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิตนั้น นะ นี่เป็นสิ่งที่ท่านยืนยัน นะ เราไปดูในพระไตรปิฎกเล่มที่25นะข้อที่11ท่านยืนยันอย่างนั้นจริงๆในพระไตรปิฎกเล่มที่37ข้อที่100 1,000เท่าไหร่นะ37 1698นี่ท่านยืนยันว่ามันจะเกิดผลในภพชาตินั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่ง ชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่ง นี่เป็นสัจจะอย่างนี้ เรามาดูเล่มที่25